สวัสดีครับเด็กๆนะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเฉลย assignment นะครับ เรื่องการเคลื่อนที่ของ ประจุไฟฟ้านะครับในสนามแม่เหล็กนะครับ อันนี้เป็นข้อแรกนะครับ เขาบอกว่าถ้ามีอิเล็กตรอนนะครับ ซึ่งมีมวล m วิ่งผ่านเข้าไประหว่างแผ่นโลหะ 2 แผ่น ที่มีสนามแม่เหล็ก B และสนามไฟฟ้า E ปรากฏว่าอิเล็กตรอนวิ่งเป็นแนวเส้นตรงด้วยความเร็ว v พอดีเห็นไหม อยากทราบว่าอิเล็กตรอนนะครับ หรือว่าประจุของไอตัวอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีค่าเป็นเท่าไหร่ นะครับ ถ้าเกิดเราลองมา ดูรูปนะครับวาดรูปนะ แล้วเราลองพิจารณานะครับ เมื่อประจุไฟฟ้าตัวนี้วิ่งเข้าไปในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็ก นะครับ ถ้าเกิดเราใช้กฎมือขวา นะครับ เราจะได้ ว่านะครับแรงแม่เหล็กนะครับที่กระทำต่ออิเล็กตรอนตัวนี้ นะครับ จะมีทิศลง อย่างนี้นะครับ อาจารย์เรียกว่าเป็น FB หรือเป็นแรงแม่เหล็กก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดมันมีแรงแม่เหล็กกระทำกับอิเล็กตรอนแบบนี้นะครับ แน่นอนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ path การเคลื่อนที่ของไอ้ตัวอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็ต้องโค้งลงมาอย่างนี้ถูกไหมเพราะมันโดนแม่เหล็กดึง แต่เราพบว่าไอ้ตัวประจุไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถวิ่ง นะครับไปเป็นเส้นตรงได้นะครับไซที่มันเป็นเส้นตรงได้เพราะว่ามันมีแรงไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นแรงไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็สามารถเดาได้ทันทีว่ามันต้อง มา cancel กับไอตัว แรงแม่เหล็กอันนี้พอดีเนาะประจุมันก็เลยสามารถ วิ่งไปเป็นเส้นตรงได้นะครับ ทีนี้เรารู้ว่าไอตัวอิเล็กตรอนเนี่ยนะครับมันมีประจุเป็นลบเนาะ คำถามแรกนะครับก็คือ แรงไฟฟ้ามันมีทิศชี้ขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมเรารู้กันนะครับว่า แรงไฟฟ้าเวลาที่เราเอาประจุไปวางในสนามไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นประจุบวกนะครับ แรงกับสนามไฟฟ้ามันจะไปทางทิศเดียวกันเนาะอาจารย์เขียนนิดนึงก็ได้นะครับ ถ้ามีสนามไฟฟ้าอย่างนี้ นะครับ ถ้าเป็นประจุบวก อย่างนี้นะครับ จะมีแรงไฟฟ้าทางนี้เนาะ ถ้าเป็นประจุลบ นะครับ แรงไฟฟ้าก็จะมาทางนี้นะครับ หรือเราสามารถมองก็ได้ว่าถ้าเกิดมันมีสนามไฟฟ้าอย่างนี้ใช่ไหมเราลองจินตนาการนะครับว่าไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ย นะครับ มันก็เหมือนกับมีประจุบวกเรียงกันอยู่เต็มเลย แล้วก็ฝั่งขวา นะครับ มีประจุลบเรียงกันอยู่เต็มเลย เห็นไหมเราก็จะพบว่าเห็นไหมถ้าเกิดมันมีประจุบวกกับลบอย่างเงี้ยไอ้ประจุบวกก็ต้องวิ่งไปทางขวาใช่ไหมเพราะมันโดน ประจุลบดูดแล้วก็โดนประจุบวกผลักนะครับ เพราะฉะนั้นจากภาพเนี่ยถ้าแรงไฟฟ้า มันชี้ขึ้นด้านบนอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับ เราก็สามารถเดาได้ทันทีว่าไอ้สนามไฟฟ้าเนี่ยมันต้องชี้จากบนลงล่าง หรือพูดง่ายๆว่าด้านบนต้องเป็น แผ่นที่เป็นประจุบวกอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็ต้องเป็นแผ่นที่เป็นประจุลบ และสนามไฟฟ้าที่เกิดขึ้นก็ต้องมีทิศลงอย่างนี้เนาะ นะครับ จริงๆเราต้องวาดทั้งหมดทั้งแผ่นนะลูก นะครับจารย์เว้นไว้เนาะอ่ะนะครับ คราวนี้ นะครับ เราลองดู ในเมื่อมันวิ่งเป็นเส้นตรงแรงทั้งสองมันต้องเท่ากันใช่ไหม แต่อย่าลืมว่าข้อนี้แปลกนิดนึงนะครับ เพราะเขาคิด mg ของไอตัวอิเล็กตรอนด้วย ซึ่งปกติ มันน้อยมากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบกับแรงไฟฟ้าเราจะไม่ได้นำมาคิดเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์คิด mg ด้วย ส่วนนี้ มันก็น่าจะมีส่วนที่มันเป็นไอตัวน้ำหนักนะครับของไอตัวอิเล็กตรอนด้วย ถูกไหมสำเร็จละแรงขึ้นกับแรงลง นะครับ ถ้ามัน cancel กันพอดี นะครับ เราก็ต้องได้ว่า FE ต้องเท่ากับ FB แล้วก็บวกด้วย mg อย่างนี้เนาะ นะครับ FE ก็คือแรงไฟฟ้าสูตรก็คือ QE FB ก็คือแรงแม่เหล็กสูตรก็คือ QVB นะครับ บวกกับ mg ซึ่ง Q ที่อาจารย์เขียนอยู่มันคืออะไรลูก มันคือขนาดของประจุไฟฟ้า ซึ่งถ้ามันเป็นอิเล็กตรอน มันก็คือตัว E นะครับ และอาจารย์ย้ายข้างเลยก็แล้วกันนะครับ มันก็เลยเป็นอย่างนี้เนาะ เห็นไหม E ตัวเล็กก็เลยเป็นอะไรลูก เป็น mg หารด้วย E ลบ VB นั่นเอง นี่ครับข้อแรกนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ข้อนี้นะครับ ข้อที่2นะครับ ลำอิเล็กตรอนเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว3คูณ10กำลัง7เมตรต่อวินาที ก็คือตัว v นะความเร็ว ในทิศตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กความเข้ม2คูณ10กำลังลบ3เทสลา ก็คือตัว B นะครับ จงหาขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของการเคลื่อนที่เป็นวงกลม นะครับ เรารู้ว่าเวลาประจุวิ่งนะครับ อยู่ในสนามแม่เหล็กใช่ไหม ตีว่าเป็น สนามแม่เหล็กมีทิศพุ่งเข้าก็แล้วกันนะครับ จริงๆมันต้องใหญ่ๆหน่อยนะครับแต่ ไม่อยากเขียนเยอะนะครับ อันนี้สมมติว่านี่เป็นตัวสนามแม่เหล็ก A ถ้าเรามี อีกอันหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ถ้าเรามีอิเล็กตรอนตัวหนึ่งนะครับ อิเล็กตรอนตัวหนึ่ง กับเป็นประจุลบเนาะ วิ่งเข้ามาในสนามแม่เหล็กตัวนี้ นะครับ มันจะโค้งทางไหน นะครับ นี่ความเร็วมาทางนี้สนามแม่เหล็กทางนู้น ถ้าเราใช้มือขวานะครับ เราก็จะได้ FB ขึ้นข้างบน แต่เราอย่าลืมว่ามันเป็นประจุลบ มันก็เลยต้องกลับทิศของไอ้ตัว แรงแม่เหล็กนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะได้ FB อย่างนี้ นะครับ เราก็สามารถเดาได้ว่ามันน่าจะเคลื่อนที่เป็นวงกลมทางนี้ นะครับ หรือเรียกได้ว่าเป็น ตามเข็มนาฬิกานั่นเองนะครับ อาจารย์วาดไม่ค่อยดีเลย ขอทำให้สวยขึ้นนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ เราเรียนเรื่องอะไรนะ การเคลื่อนที่เป็นวงกลมมาแล้วจำได้ไหมตอนม.5 นะครับ ถ้าวัตถุนะครับ อะไรก็ตามมันเคลื่อนที่เป็นวงกลมได้ มันต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นแรงสู่ศูนย์กลางจำได้ปะนะครับ โดยสูตรของไอ้ตัวแรงสู่ศูนย์กลางเนี่ย มันก็ได้จากสูตรนี้นี่เอง ถูกไหม หน้าที่เราก็คือหาให้เจอว่าอะไรที่ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลาง ซึ่งในที่นี้มีแรงแรงเดียวนะครับ ที่ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางคืออะไรลูก ก็คือแรงแม่เหล็ก เพราะฉะนั้น summation FC คือแรงที่ทำให้มันหมุนเป็นวงกลม มันก็คือ QVB เท่ากับ M V กำลังสองส่วน R เอา V ตัด ฟึบ ฟึบ เราก็จะได้ R เท่ากับอะไรลูก M V ส่วนด้วย QB แต่โจทย์ถามอะไรครับ เส้นผ่านศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นโจทย์มันถาม 2R ก็เลยเป็น 2M V ส่วน QB อ่ะ แทนค่านะครับ 2 มวลของอิเล็กตรอน 9.1 คูณ 10 กำลังลบ 31 ความเร็วของอิเล็กตรอน 3 คูณ 10 ยกกำลัง 7 หารด้วย ประจุของอิเล็กตรอน 1.6 คูณ 10 กำลังลบ 19 แล้วก็สนามแม่เหล็กเท่าไหร่ลูก 2 คูณ 10 กำลังลบ 3 เทสลาใช่ไหมคำตอบที่เราได้นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็นเมตรใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมว่าเราต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับ เปลี่ยนเป็นเซนติเมตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะได้คำตอบนะครับอาจารย์จะไม่คิดเลขให้เราดูนะครับ แต่ว่าเราน่าจะเห็นตัวเลขที่เป็นเฉลยแล้วล่ะนะครับอาจารย์ทำมาแล้วเนาะนั่นคือข้อ 2 ครับ ต่อไปนะครับ เป็นข้อ 3นะครับ ลองดูนะ อนุภาคดิวเทอรอนนะครับ เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 9.6 คูณ 10 กำลัง 6 เมตรต่อวินาทีนี่ v แน่นอนเลยนะครับ ในทิศทางตั้งฉากกับสนามแม่เหล็กนะครับ ความว่าตั้งฉากก็คือ v ตั้งฉากกับ b นะครับ มันก็จะเป็นไซน์90นะครับ ไม่ต้องคิดเนาะ สม่ำเสมอที่มีขนาด 0.4 เทสลา มันคือตัว B นะครับทำให้อนุภาคดิวเทอรอนเคลื่อนที่เป็นวงกลมรัศมี 0.5 เมตร อันนี้ตัว R นะครับ จงหาอัตราส่วนระหว่างประจุต่อมวลนะครับของอนุภาคดิวเทอรอนนะครับ ว่ามันมีค่ากี่กิโลกี่คูลอมกี่คูลอมต่อกิโลกรัมนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น เป็นเรื่องแรงแม่เหล็กนี่แหละนะครับ แล้วก็มันเคลื่อนที่เป็นวงกลมนะครับ รูปมันเหมือนกับข้อที่แล้วเลยนะครับ ก็คือเป็นวงกลมอย่างนี้ นะครับ แล้วก็แรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางนะครับ ก็คือแรง แม่เหล็ก นะครับ อย่างนี้ เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องการเคลื่อนที่ในวงกลมนะครับ เราก็จะสตาร์ทจากไอตัวแรงสู่ศูนย์กลางนั่นแหละ ถูกไหม FC เท่ากับ mv กำลังสองส่วน r นะครับ แรงที่ทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางก็คือ Q VB นะครับ เท่ากับ m v กำลังสองส่วน r เอา v ตัดไปตัวหนึ่งฟึบฟึบก็จะได้ว่าค่าประจุ ต่อมวล ก็จะเท่ากับ mv ส่วนด้วย br ถูกไหม เอ้ย m เกินมาตัวหนึ่งจารย์ขอโทษ จารย์เมาเนี่ยครับนิดนึงขอโทษQ ต่อ m ก็เป็น v ส่วนด้วย br โอเค เท่ากับ v คือความเร็วเท่าไหร่เอ่ย 9.6 คูณ 10 กำลัง 6 b สนามแม่เหล็ก 0.4 r ก็คือ 0.5 แล้วเราก็คิดเลขนะครับ ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น คูลอม นะครับ ต่อกิโลกรัม เท่านี้เองนะครับ ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ คล้ายกันเลยข้อ 2 กับข้อ 3 เนาะ โอเคนะ โอเค คราวนี้ข้อสุดท้ายข้อ 4 อันนี้ยุ่งยากหน่อยนะครับ เขาบอกว่าประจุมวลลบ Q นะครับ มีมวล m เคลื่อนที่ด้วยความเร็วต้น v0 เข้าไปในบริเวณที่1นะครับ ก็คือบริเวณนี้ บริเวณที่มีสนามไฟฟ้าเนาะ ซึ่งมีสนามไฟฟ้าสม่ำเสมอ E และบริเวณที่ 2 ซึ่งเป็นสนามแม่เหล็กสม่ำเสมอ B โดย E และ B มีทิศดังรูปนะครับ ตามภาพนะ และ D เป็นระยะห่าง เป็นระยะทางที่ประจุเคลื่อนที่ในบริเวณที่ 1 เมื่อเข้าสู่บริเวณที่ 2 แล้วประจุจะมีเส้นทางการเคลื่อนที่อย่างไร นะครับ <coughs> อิเล็กตรอนนะครับไม่แน่ใจเป็นอิเล็กตรอนหรือเปล่า เป็นประจุลบตัวนี้เนี่ยนะครับ มันวิ่งเข้าไปในสนามไฟฟ้าตรงนี้ใช่ไหม จะเห็นได้เลยว่ามันถูกยิงเข้าไปนะครับ และทิศทางของความเร็วเนี่ยนะครับ มันมีทิศการเคลื่อนที่ตรงข้ามกับสนามไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นเราแยกเป็น2ส่วนนะครับ ใน บริเวณที่ 1 ก็แล้วกัน ในบริเวณที่ 1 นะครับ ในบริเวณที่ 1 มีแรงอะไรกระทำต่อ ประจุบ้างนะครับ ถ้าเกิดเราลองมาเขียนนะครับ ประจุอยู่ตรงนี้สมมติเป็นประจุลบ นะครับ แรงที่กระทำกับประจุก็คือจะมีแรงไฟฟ้าดึงกลับทางนี้เนาะ เพราะว่าประจุลบวิ่งสวนสนาม นะครับถ้าใครเรียนร.ด.จะเข้าใจนะครับ ประจุลบวิ่งสวนสนามอย่างนี้เนาะ ทีนี้เราสามารถหาค่าความเร่งของประจุลบ ตัวนี้ได้ถูกไหมหาได้จากไหนก็นิวตันบอกว่า summation F เท่ากับ ma นี่ ถูกไหม ทีนี้ถ้าอาจารย์ อธิบายแบบนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าอาจารย์กำหนดให้ทิศทางขวา เป็นบวกนะครับในบริเวณที่1นะ ทางขวาเป็นทิศบวกนะอาจารย์ก็ต้องเขียนว่า ลบ QE ลบ QE คืออะไร ลบ QE ก็คือแรงไฟฟ้าที่กระทำต่อประจุลบตัวนี้เนาะ ต้องมีค่าเท่ากับ m คูณกับ a หรือพูดง่ายๆว่า a ก็จะเท่ากับลบ QE ส่วน m เราจะสังเกตว่าค่าความเร่งมันเป็นลบแปลว่ามันจะวิ่งช้าลงนะลูก ถูกไหม ทำอย่างนี้ทำไมนะครับเพราะตอนที่มันวิ่งเข้าไปในบริเวณที่1ใช่ปะ มันมีความเร็วต้นเป็น v0 ความเร็วมันก็จะลดลงเรื่อยๆแล้วไปเข้าที่บริเวณที่2ซึ่งมีสนามแม่เหล็กนะครับแล้วค่อยโค้งเป็นวงกลมซึ่งไม่รู้โค้งทางไหนเนี่ยนะ เราต้องการความเร็วในขณะที่มันเข้าไปในบริเวณที่2ถูกไหม ทีนี้รู้ความเร่งรู้ความเร็วต้นรู้ระยะทางหาความเร็วเราก็ต้องไปเลือกสูตรการเคลื่อนที่มาคิดเนาะ เราก็ต้องเลือก สูตรไหนดี นะครับเนื่องจากมันไม่มีเวลาเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกสูตรนี้น่าจะดีสุด v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกด้วย2 as นะครับลองแทนดู v คือค่าความเร็วปลายก็คือสิ่งที่เราต้องการหา u ก็คือ v 0ยกกำลังสอง บวกด้วย2ความเร่งเท่าไหร่ ลบ QE นะครับส่วน ms ก็คือระยะทางในที่นี้ก็คือตัว d ปั๊บ นะครับเราก็จะได้ตัวความเร็ว v ออกมานะครับ เขียนให้มัน กระจายเข้าไปนิดนึงก็เป็น 2 q e d หารด้วย m เห็นไหม นะครับเราจะเริ่มเห็นว่ามันเข้าเขานะครับเพราะฉะนั้นถึงตอนนี้นะครับเรารู้แล้วว่าประจุที่เข้ามาตรงนี้ ประจุลบมันจะวิ่งมาทางนี้ด้วยความเร็ว v ถามว่ามันเบนทางไหน นะครับเราต้องกำมือจากไหน จาก F เท่ากับ q v cross b ถูกไหม ถ้าเราเอา V cross B มันจะได้ F ทิศขึ้น แต่ว่ามันเป็นประจุลบใช่ปะเพราะฉะนั้นแรงดึงมันก็จะดึงลงนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะโค้งเป็นวงกลมอย่างนี้แวมโค้งลงเนาะนะครับ โค้งลง โอเคนะครับ ทีนี้ถามว่ารัศมีความโค้งเป็นเท่าไหร่นะครับ เราทำมา 2 ข้อแล้วนะครับ เราอยากได้รัศมีความโค้ง เราต้องไปทำเรื่องแรงสู่ศูนย์กลางนะครับ ก็คือ summation FC เท่ากับ m v กำลังสองส่วน r แรงอะไรทำหน้าที่เป็นแรงสู่ศูนย์กลางนะครับ ก็คือแรงแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องเป็น QVB นะครับ เท่ากับ m v กำลังสองส่วน r แน่นอนว่า v ที่กำลังเราคุยกันอยู่เนี่ย มันคือ v ไหน มันคือ v 0หรือ v ที่เข้ามาในสนามแม่เหล็ก ก็ต้องเป็น v ที่เข้ามาในสนามแม่เหล็กแล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเอา v ตัดฟึบฟึบโจทย์ถาม r มันก็เลยเป็น mv ส่วนด้วย qb ถูกไหมนะครับ เท่ากับ m เป็นเท่าไหร่ ไม่รู้ ส่วนด้วย qb ค้างไว้เนาะ m ส่วน qb นะครับ หารด้วย v v คือ square root v 0กำลังสองลบ 2 q ed ส่วนด้วย m ตอบข้อไหน ก็ตอบข้อ 1 นั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้อาจารย์เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ